ก็จะมาแนะนำวิธีการทำกางเกงขาดเซอร์เนาะ ก็ง่ายๆ อันนี้คือ ตัวอย่างกางเกง อันนี้คือที่ถูก ตัดทิ้งไปแล้ว ไม่ใช้แล้ว ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเนาะ ทีนี้ ก็คือนี่สมมุติเป็นกางเกงยีนของเรา ก็ต้องดูด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นแบบที่มันเป็นยีนยืดอย่างเงี้ย มันจะทำออกมาไม่สวยไง มัน เป็นขุยๆอย่างเงี้ย เวลาเราแกะ ตัดออกมา มันจะ ไม่ดีอ่ะ มัน ไม่โอเคนะ เพราะว่าเคยลองทำแล้ว ไอ้พวกประเภทที่เป็น ยีนยืดอ่ะ ก็ต้องเลือกดู ยีนของเราด้วยแหละ ชนิดยีนของเรา ทีนี้ก็ กะเอา ตรงจุดที่เราจะทำตัดให้มันขาดเซอร์ใช่ปะ สมมติว่า ตรงนี้ ใช้ไม้บรรทัด วัดเอาก็ได้นะ เผื่อไม่เป๊ะ อันนี้ง่ายๆทำ สมมติ เรากะเอาตรงนี้ตัด หา อะไรก็ได้ที่แข็งๆ เวลา เป็น แบบรองไง เวลา เราตัดอย่างเงี้ย ใช้มีดตัดก็ได้ กรรไกรก็ได้ มันจะได้แบบว่าไม่ ใช้มีดกรีดมันจะได้ไม่ต้องขาดออกไปถึงกางเกงด้านข้างหลังเรา พับ หาอะไรก็ได้นะ เป็นแผ่นไม้ก็ได้ ทีนี้ก็ ลองไว้นิดนึง แบบ เวลาเราตัดมันจะได้ไม่บาดไปถึงข้างหลัง ตรงนี้ปุ๊บ ตัดเลย ตัดแม่งเลย ตัดตรงที่เราต้องการจะทำเซอร์จะทำให้ขาด อย่างนี้นะ อันนี้เป็น ตัวอย่างลองเฉยๆนะอันนี้ ส่วนของกางเกงที่ไม่เอาแล้ว ถ้าเกิดทำจริงๆก็ อาจจะต้องปานีตหน่อย เดี๋ยวพังเดี๋ยวเสีย ทีนี้ก็ได้ละ ก็คือ เป็นอย่างนี้ เนาะ ทีนี้พอเราจะทำให้มัน ขาดเซอร์ ก็ อาจจะใช้มีดหรือว่าไอ้ แหนบอะ ใช้แหนบดึงเอาก็ได้ก็ดึงทีละเส้นอย่างเงี้ย ถ้าเป็นยีนที่แบบตัวหนาๆผ้าหนาๆหน่อย มันก็ อาจจะดึงยากหน่อย ก็คือว่า ใช้มือดึงเอาก็ได้นะ ขูดมันนิดนึงให้ พอมันเป็นเส้นว่า จะดึงออกมาได้ ก็อาจจะต้อง ใช้เวลาหน่อยแหละ บางทีผ้ามันหนาไงมันดึงยาก เนี่ยเวลามันเป็นเส้นอย่างเงี้ย เส้นตรงเนี้ย ดึงเส้นตรงนี้ออกไปก็ดึง ออกเรื่อยๆจนแบบว่า หมดอ่ะ เนี่ย เอาใช้มีดอะ ขูดขูดขูดมันหน่อยนึงให้พอมันเป็น มีเส้นอย่างเงี้ยออกมาให้เราแบบ พอที่จะดึงได้ใช่ปะใช้มือดึงเอาก็ได้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเนี่ย ก็ ดึงเรื่อยๆแหละ จนหมดอะ ใช้มือดึงเอาก็ได้ เนี่ยนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เนี่ยเริ่มง่ายหน่อยแล้วพอใช้มือดึงเอามันก็ถนัดดีนะ ถ้าเกิดว่าเรา ต้องการที่จะให้แบบทำขาดขาดเยอะ ทำเซอร์หลายๆจุดก็ ตัดวัดเอาขนาด วัดขนาดเอาตรงไหน ทำ ขาดขาดเยอะหน่อยน้อยหน่อยอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความชอบ เนี่ยอย่างเงี้ย พอเห็นแล้วใช่ปะ เนี่ยดึงออกเนี้ยดึงเส้นตรงเนี้ยดึงเส้นตรงเนี้ยออกอะ เนี่ย คือมันจะไม่ขาดหมดไงมันจะเป็นเนี่ยคุยอย่างเงี้ย ดึงออกให้หมดแล้วเราก็ไว้มาทำเอาไอ้นี่ก็ได้นะฝา น้ำเฟนต้า มาขูดขูดให้มันแบบเซอร์ๆหน่อยนึง เก๋าๆ เนี่ยดึงกับมือก็เร็วดี อย่างเงี้ย เนี่ย ก็กลายเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอเราดึงออกหมดใช่ป่ะตรงนี้ก็ดึงออกเรื่อยๆอะจนมันหมด ก็คืออย่างเงี้ยได้แล้ว ก็แบบดึงออกให้หมดอะนะ เนี่ยแล้วก็ใช้มือเอาก็ได้ขยี้ขยี้ให้แบบว่า มันดูเซอร์ๆหน่อยหนึ่งไม่แบบ เนียบๆเกินไปอย่างเงี้ย เงี้ย ดึงเส้นตรงนี้ออกอะ ถ้าเกิด อันนี้เราทำ ขนาด แผลใหญ่หน่อยกว้างหน่อยก็ ดึงออกให้หมดมันก็จะอยู่เซอร์ประมาณเนี้ย แต่เอาจริงกางเกงที่เราสามารถทำอย่างนี้ได้มันต้องเป็นแบบ ยีนที่ผ้ามันหนาๆหน่อยอะ อย่างเงี้ยนะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เหมือนกันก็ดึงออก โอเค ลองทำดูเนาะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ ทักแชทมาถามได้ โอเคขอบคุณครับ